บรรยากาศยามแรงอยู่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทเข้ามาหล่อหลิ่นแถวแคมน้ำซ่องหน่อยนึงเขตนี่ก็คือถ้าวัาตอนเป็นตอนเสาร์นี่จะมีคนมาขายเครื่องไลๆ่ๆมองนี่เลยฝรั่งก็เห็นมาเที่ยวหลายเยอแต่ว่าคนไทยหนาจะมาหน่อยเนาะันเด้ แถวนี้ก็คือเจาอ้ามายางลอหลินเอาผักอยู่แถวนี้เลยนี่ตลาดเสาร์ก็อยู่นี่แล้วมานีเลยมาทางนี้เลยเนาะ้างหนานี่เองแต่ว่ามาแต่เสาร์หกโมงเสาร์เนี่ยก็คือเห็นอยู่นี่เลยเพื่อนผักวังเวียงออกคิดโอ้ฝรั่งมีลายอยู่เด้กเจ้ามาผักมาเที่ยวนี่นะ พายางเลาะบึงบรรยากาศหน่อยหนึ่งเนาะตอนแรงๆนี่คนมูลบาแบบแคมนำซ่องเลยแล้วนี่นะคนยังบม่มาเนาะยังเว้นอยู่ต้องไปทั้งนี่เนาะเด็ดเป็นาอาหารแบบตามสั่งเป็นเขาเป็นจานบ่แถวนี้ย่เคยมาเนาะแถวนี้บ่เคยมาส่วนร้ายไปแต่เส้นใจกลางเมืองแถว ตลาดกลางคืนนะนะที่ก็กระจ้าค้ายเสือผาคายอาหารแต่ว่ามาแ่นี้ก็หูว่าเออมีคนต่างประเทศมาพักอยู่หลายยู่นี่ก็มีสินดาดเนาะเป็นหาดสินดาดโอ้นี่แคมนำถ้าวันลงไปนี่แคมนำเนาะเป็นบรรยากาศแบบ ฝรังง่งเนาะโอ้ถนนคอนขางแคบแถวนี้บานผักลายเนาะสวนลา้าไมไดตฝรั่งมาผักอยู่แถวนี้ทางหนาเป็นโซนตลาดตอนเศร้าเนาะมาตอนจะเศร้าก็จะจะขายย้อนหลังละ ตอนสาวเขามาเบิงใหม่นะอ่ะมาต่ออีกหน่อยหนึ่งเนาะคือบริเวณนี้เป็นจุดเระจาขายโรตีไล่ๆเนาะแล้วก็มีหา่านอาหารสำหรับย่างแล้วก็นั่งกินได้เลยร้ยขนาดเลยยูด,ดันลังเถานี้มีพิซซ่าแบบเตาเผาผมนะแอ้ตึกนี่สูงขนาดเลยเป็นนุ่งแมรมโมเดิจังไดน,นี่เนาะสกายบาร์ รถนำเที่ยวเป็นแน่นี่นะรถนำเที่ยวอยู่บางเวียงได้พิซซ่าที่เา้างบ่อถึงโฮเมดพิซซ่าโอ้เขาเบิ่งกเน่เด้อพิซซ่าแบบเตาเผาปอนี่แบบเตาถ่านโอ้นี่คือกันเนาะคักทักีก๋ยวไปไหนจังมาซิมเนาะทิวเขาหัานทิวเขา อ๋อหนาจะเมนแถวนี้ที่บาหันอ่นหัน่ะไรยังวรหันแซนดวิสทีก็เจา้าโรตีโรตีโรต,ต,ตีแตงโมโรตีแม่พ่อน ฝรั่งมาเที่ยวหลายอยู่ได้แถวนี้นะคือเป็นเขตที่ก็จะเอามาเที่ยวเขดแหละแซนด์วิชโรตีสายดีเราเหมือนกันโอ้แถวนีหนะาจะเป็นบอลไปหอรอแถวโรงแรมอาร์มมรี่เนาะแต่นหนาเบังมาบัง,บงหนะ่อเลย เป็นมุมที่ดบ๊บค่อยได้มาได้เนี่นะครับอาหารขิดหอดโอ้ฝรั่งก็จะมักมาอยู่แถวนี้นี่เป็นบอนผักบอลยังเนี่ยโอ้นี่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 นเส็นแคมแคมโม่มโอ่บาบอกว่าแขมของแค็น้ำซองเนาะนี่ไป้างหน้าก็เป็นบอนถนนคนยางแถวตลาดกลางคืนนะไทยสภานี่ให้ซาวรถจักก็มี โอ้หนจะได้บ่ง n h า u อยู่ได้เยอันนี้โอ้วงแหมนเนี่ยขาดขนาดเลย<า>นครบางเรียงพาเลตคล้ายเครื่องคลายยางลายเนี่ยเป็นแจ็คเก็ตเป็นกระเป๋า อะอย่างตอนหัวแรกนี่แหละเนาออ่ะมาทางนี้หน่อยหนึ่งโอ้นี่นี่มานี่นี่บอลคนมักมาอย่างหลินหลายๆในแถวนี้ Oh, แสดงว่าเข้ามากแต่และเธอเข้ามาบุถึกจุดที่ว่านักท่องเที่ยวมาหลายคือเข้าไปเสร็ทั้งเทิงหันก็มีคนอยู่แต่ว่ามันบวหลายหลายแถกแค่แคมําซ่องพี่เนาะมันจะเป็นที่พักแล้วกับบ้านนะเนี่ยอาหารน,นุงแฮมต่างๆร้า,า,ายบรรยากาศตอนทัวแรงเมื่อกี้เห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนร้ายขนาด เขาเนี่ยห้องแฮมอามบรีทั้งนี้แต่วาเไม่ได้ไม่อีกไม่นึงเนาะบลูลากูนคาเฟ่ปิดนะปิดละออมีคนมาเที่ยวหลายได้เนี่ยมไหนหน่อยได้เนี่ยเห็นกลุม่มทัวร์จีนกับซองกลุ่มื่งกี้เนี่ยย่างไปเป็นกลุ่มเลยเนะาะกเจาอันนี้ก็กลุ่มฝรัง่ง กลุ่มคนยุโรปอเมริกาเนี่ยมาหลายคือกันเขตของแฮมอาร์มอมรีอมอรีเนี่ยอยู่เวียงจันทร์ก็มีแห่งหนึ่งบ้องเลียงเนี่ยเปิดก่อนเนาะโอ้นี่นี่หลายหลายหลายกำลังตะเปนสต็อกดินกำลังเหมือดแล้วเนาะนี่ สกดีทีว่ามืนอนี้ฝนเศร้าตกตะนแรงอันนี้เป็นาอาหารจีนเนาะยวนเจิงจุนจีนไล่เขตทงแฮมอัมอ์มรีมาตรงม้ยางแถวนี่แหละเนาะเซนยางเซนนี่แล้วก็ ยังขึ้นไปหันจะเป็นโซนตลาดกลางคืนหันขายเครื่องนงค g ะนะภาพเบื่อเห็นไหมนะนไหนึ่งโอ้ขักขักขักบลองเวียง่วงนี้กะหลายคนกับว่าเป็นโลชีเซนแต่ว่าตักของเที่ยวก็ยังมีอยู่เพราะว่าเป็น่วงฤดูฝนเนาะมันการสัญจรการไปมาเนี่ยมันขันขาองอยากนะ แต่ความจริงแลละก็ยังมีอยู่ยังสามารถไปได้โอ้ผักหนิบด่ายที่ไหนจะแพงโอ้ไปสางนี้ก็ยังมีบนเหมือนยางบนเทียวไลยอยู่แต่ว่าเดี่ยวสิกรับก่อนเนาะกลับมาหน่กันอันนี้เป็นส่งสำหรับนุงหลินน้ำที่บอกนี่เป็นสีสันแบบนี้เลย โอ้ส่งแบบฝรั่งใส่โฆษณาันแอปเปิลนะนะเด้เสื้อผ่าเครื่องนุ่งยังต่างต่างนะจีนฝรั่งร้ายๆ้ายอ๋อนี่เกิดกันร้ายอันนี้อาหารจีนมากินอาหารจีนคนจีน ขอมานีเลยทางนานเนี่ยก็เป็นคนจีนก็นจะมาท่องเที่ยวทางเป็นเปเพเ,เนาะถ้าว่าปรับปรุงให้งามก่านีเนี่ยโอ้ถักเลยเพราะว่ามันเป็นถนนที่คนยางนะคนยางต่อหลิน วันย,งยางดินตะกี้เข้ามาหอดตานนี่นนเนาะหล้วการยางดินไปถึงนี่นะมันจะมีาอาหารทาง้งเทิงแถวแคมทางเส้นทางใจกลางเมืองอ่ากับมีแต่ว่าปัจจุบันนี่นะนี่ธาห้ามาลงมาเส้นนี้เนาะลงมาเส้นนี้อยู่ลุมแค้มลำซองอาจจะมี คงแหมันหาน,น,นอาหารหลาย,ลายๆอีกเป็นชุดที่เฮายัางบวได้มากิจกรรมยุ่งเวงเนี่ยก็มีนี่แหละขี่สลิงขี่รถบักกี้ลอยกงเบงพายเฮือกคายักษ์นะไปหลินบูรุกูลขี่บอลลูนเนาะ นี่บอนคนยางหลินลงมาทางนี้ไลายเห็นก็เจายางหลินไลายก็มาวงเวียงไลยเตือบุรีมาเส่นนี่โมห่วคนมักมาอย่างแถวนี้มักมาพักแถวนี้มันเป็นบาเป็นยังนึงเส่นแคบน้ำซองละกะแต่ว่าเป็นตอนเสาร์ก็จะมีตลาดเส้าอะไรเนียกลุ่มทัวร์กะเจ้าขี่รถ ุมทัวร์ก็จะขี่รถนะครับก็ผักยูงแฮนนี้เลยกระาดาษจะมีการจัดทัวร์อะไรเนาะนีะ่อยู่หุ่งคนครบางเวียงพาเลสเกี่ยวไยอยู่เนี่ยเอา้าพายางเลยขิดเนี่ยทานฮันตำซังอันนี้แบบเขาจานอะไรเนาะ หานเกาหลีก็มีไปเซนีนก็มีนี่หรือมมาทางนี้ก็ได้แต่ว่ารถนีนค่อนข้างเขาออกอยากได้เพราะว่านทางแคบๆขี่รถจักรหรือว่ายางโอเคตนะัวกลุ่มคนจีนอาหารทีอาหารยังก็อาหารโรตี จะเป็นข่าวขังก่อนหนาจะอยู่แถวนี้แต่หบหูหันไปเพราะว่าเราบริษัทหนาหน้าจะเป็นหันนี่บะเอหนาจะแมนนั่งขุดนั่งขุดนั่งขุดแค่ใจจะหายสื่อจะมาแต่เ่าหน่าจะเป็นมืออื่นว่ามาลองซิมตอนเสาร์ ว่าตอนนี้เดี๋ยวนั่งจุออกไปกินข่าอยู่เริ่มคำแล้วก็มีแสงสีปานนี้เนาะเปิดไฟโอ,โอเคคลิปนี้ก็เขาจบเยเพ่ยงตอนนี้กันแล้วผสมเดี๋ยวมืออื่นสาเข้ามาถ่ายตลาดเสาให้เบิรงอีกเนาะขอบใจทุกท่านที่เข้ามาชม